ซัดหนัว อุ๊ย ปืนแชมเปี้ยนเรืองแสงอะไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
มึงต้องบอกว่าไม่เคยทำได้มาก่อน
สวัสดี
เพื่อนกูอยู่ไหนเนี่ย
กูดูปืนเรืองแสง
เฮียเอ้ย
眠れ。壁を展開。スパイクを設置して。
นี่นะกูมีเกิด
ปืนกูเรืองแสงอะเหี้ยมึงดูดิ
กูที่เท
残り
120เดี๋ยว
เนี่ยดูดิ
ดูอยู่ได้
マッチポイント。
勝利まであと一戦。
ไอ้สัตว์ เอาอันนี้ไปเรืองแสงดูเอา เฮียเอา ดูให้คุ้มดูให้คุ้มเออ
โอ้โห เหี้ยนี่สวยกว่า มีแสง
ก็สวย มีแซมแซมม่วงๆด้วย